สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 123 พืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอ นั่นก็คือในส่วนของเงาะ ผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่าเราให้ความสำคัญกับพืชเศรษฐกิจทุกชนิด เพราะว่าเขาเป็นส่วนสำคัญที่จะเป็น พืชที่ก่อให้เกิดรายได้ ถ้าหากว่าเราเข้าไปสู่การดูแลบริหารจัดการอย่างดี แล้วก็จากการประเมินปีการผลิตนี้ ผลผลิตไม้ผลเกือบทุกชนิดครับอยู่ในปริมาณที่น้อย ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ซึ่งตัวเลขผมนั้นอาจจะ คัดค้านกับข้อมูลบางส่วนนะครับ แต่นี่คือความจริง มังคุดก็น้อย เงาะก็น้อย ล่าสุดเงาะกำลังจะมีรุ่นที่กำลังจะเก็บเกี่ยว และก็ล่าสุดอีกเหมือนกันครับ ยังมีรุ่นที่เพิ่งผ่านการบานเสร็จ เพราะฉะนั้นเงาะก็จะมีหลายรุ่นแล้วก็ทยอยเข้าสู่ตลาด ดังนั้นสิ่งที่เราจะนำเสนอในสาระคลิปนี้ก็คือเรื่องของการเพิ่มการดูแลจัดการการเพิ่มคุณภาพผล เพื่อทำให้เขานั้นมีคุณภาพก็คือลักษณะของขนาดน้ำหนักสีภายนอก มีคุณภาพภายใน เราก็มาดูแลกัน ในส่วนของเงาะในคลิปนี้ หลักสำคัญในวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการพัฒนาหรือการ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเงาะ เรียกว่าการเพิ่มปริมาณและก็คุณภาพของผลผลิต คือในเรื่องของเงาะในกรณีที่เงาะนั้นในปีการผลิต นั่นหมายความว่ารากฐานสำคัญก็คือมาจากคุณภาพของใบ ใบที่ดี ใบที่มีความสมบูรณ์สามารถที่จะผลิตพลังงานได้ก็จะมาส่งเสริมการเจริญเติบโตของเงาะได้ดี เพราะฉะนั้นเราต้องทำได้ก็คือการเพิ่มปริมาณขนาดน้ำหนักและคุณภาพของผลผลิต เงาะคือผลโต เปลือกหนา ขนยาว สีสวยนะครับ เนื้อในกรอบ หวาน นั่นก็คือสิ่งที่ต้องการส่วนคุณภาพ อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่มีราดำไม่มีเพี้ยแป้ง ไม่มีศัตรูปิดไป บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีบ้าง แต่ว่าเราก็สามารถที่จะควบคุมได้ นี่เป็นประเด็นที่เราสรุปเป็นคำว่า สิ่งที่เป็นคุณภาพที่เราทำได้ เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มต้นจากการเพิ่มขนาด ขนาดนั้นคือผลโตเปลือกหนาขนยาวนะครับ อันนี้คือประเด็นแรก เราก็ต้องบำรุงไปที่ใบ การดูแลการพัฒนาการเพิ่มคุณภาพผลผลิตนั้น ให้เข้าใจว่าเงาะเป็นพืชที่ต้องการปริมาณไนโตรเจนสูงมาก อย่างกรณีไนโตรเจนจากไหนจากดินสภาพอากาศจากน้ำฝนก็เป็นส่วนหนึ่ง จากในดินก็จากปุ๋ยอินทรีย์ ถามว่าปุ๋ยอินทรีย์จำเป็นไหมจำเป็นครับ แล้วที่ถูกที่สุดก็คือขี้ไก่ ในส่วนของปุ๋ยเคมีก็จะเป็นในเรื่องของสูตรบำรุงผล จะเป็นสูตร 16 จะเป็นบวกยูเรียสูตร 15 จะ 15 9 20 15 5 20 หรือเราจะใช้ 13 13 21 ก็จะรสชาติดีเนื้อกรอบ หรือท่านอาจจะมาลดต้นทุนโดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ อย่างเช่นของปุ๋ย ดูโอโกฟาร์มหรือปุ๋ยของหญิงงาม ก็จะมีในแต่ละสูตร ซึ่งก็จะลดต้นทุนได้ คือเราต้องเข้าใจครับว่าละกอใส่ปุ๋ยทางดินนั้นเป็นการเติมธาตุอาหารลงไปในดิน ก็จะทำให้เขานำไปใช้ประโยชน์ ส่วนกลุ่มอาหารเสริมทางดินก็จะเป็น TK ซอย 1 TK ซอย 2 เซอร์คอน และก็ TK ซอย 5 ซึ่งจะไปเพิ่มในการพัฒนาคุณภาพของผล เป็นกลุ่มอาหารเสริมทางดิน โดยสิ่งสำคัญก็จะเป็นเรื่องของน้ำความชื้นในดินที่เราต้องให้ การให้ความชื้นของเงาะจะต้องให้เป็นความชื้นอย่างสม่ำเสมอ ผมเรียนว่าการให้น้ำเงาะคือการเติมน้ำลงไปในดิน แล้วก็ต้องเต็มรัศมีทรงพุ่ม แล้วก็กระจายออกนอกทรงพุ่มไปอีกอย่างน้อย อย่างก็เรียกว่าประมาณ 1 เมตร ทั้งนี้เพื่อให้เงาะนั้นมีระบบรากที่เกินทรงพุ่มออกไปได้รับความชื้นอย่างเพียงพอ นี่คือระบบ กรณีของทุเรียนเนี่ยอาจจะมีดินเปียกดินแห้งเพื่อลดการระบาดของโรค แต่ในส่วนของเงาะความชื้นสม่ำเสมอก็จะเป็นประเด็นสำคัญ แล้วก็ให้เข้าใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าผลผลิตจะเจริญเติบโตได้ดีเมื่อรากเขาเป็นการดูดซับน้ำอาหารและแร่ธาตุเข้าไป ส่วนกรณีทางใบ เราก็มาพัฒนาทางใบ การพ่นทางใบกับการพ่นไปที่ผล เงาะเป็นพืชชนิดเดียวที่ค่อนข้างจะตอบสนองต่อปัจจัยทางใบได้ดีกว่าพืชอื่นๆ เพราะฉะนั้นเราก็ปฏิบัติตามขั้นตอนในการบำรุงใบ ให้คิดแค่บำรุงใบ ไนโตรเจนจะเป็นส่วนสำคัญที่ต้องการใช้มาก แม้แต่บางครั้งเวลาที่เราพ่นปุ๋ยสูตรเสมอ อย่างเช่นไฮพาวเวอร์ไบโอเมอร์มามิโกรเทอร์ฟิกอากิเมลหรือวิสตาในสูตรเสมอผมเองยังแนะนำให้ใส่ยูเรียชนิดพ่นไปอีก 2 ขีด เพื่อเพิ่มปริมาณไนโตรเจน แคลเซียม โบรอน แมกนีเซียม เหล็กสังกะทองสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัม หลายท่านก็บอกโอ้ยแล้วใครจะไปจำได้ ท่านไม่ต้องไปจำหรอกครับ ท่านเอาแค่หลักการคืออาหารเสริม 8 ชนิด มีไมโครมิกเอฟมีเทสเอสพีมีคูวัส มีเทนเนอร์ นั่นคือตัว 8 ชนิดเสร็จแล้วก็มาตัวแคลเซียมโบรอน ถ้าในกรณีแคลเซียมโบรอนนั้นอย่างเช่นไซโฟแคล ทีเคแคลอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็เดิมคือ TK พัทหรือแคลเซียมโบรอนต่างๆ ก็คือตัวหลัก นี่เป็นประเด็นในการบำรุง ส่วนท่านจะเติมแต่งนะครับ ให้มี คุณภาพมีสารสกัดสาหร่ายบวกพลังงานในรูปของกรดอะมิโน อย่างเช่นเซเนกอน 2000 TK Booster Speed Boom หรือ Activo Bioflow ของบริษัท UPL ประเทศไทย ก็จะเป็นส่วนที่ไปเร่งการพัฒนาผล บำรุงใบบำรุงผลเป็นตัวเดียวกันสำหรับเงาะ ที่สำคัญก็คือป้องกันผลร่วงและป้องกันผลแตก จะทำให้เปลือกหนา เปลือกหนาก็จะไม่แตก แคลเซียมเป็นส่วนองค์ประกอบสำคัญสำหรับการป้องกันผลหลุดร่วง เป็นตัวที่จะทำให้เนื้อเยื่อระหว่างเซลล์มีคุณสมบัติที่มีความแข็งแรง โบรอน หากโบรอนก็จะทำให้ระบบการทำงานทั้งคู่มีการเคลื่อนย้ายอาหารและพลังงานไปสู่จุดเจริญจากใบไปสู่ผล ท่านจำได้นะครับว่าบางช่วงบางอากาศที่มีภาวะเครียดเนี่ยนะเขาไม่ย้ายพลังงานไปที่ผลผลก็ไม่โตแต่พอฝนตก สัก 2-3 ครั้ง ห่างกันสักวัน2วันครึ่งวันครึ่งชั่วโมง ปรากฏว่าเงาะมันมีความสดใสขึ้นมาก็แสดงว่าน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายพลังงานจากใบไปสู่ผลดังนั้นน้ำจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องย้ำเพื่อให้ท่าน เราก็ลองใช้น้ำเป็นตัวกระตุ้นเพื่อหาคำตอบที่ชัดเจน ประเด็นที่ผมเองอยากจะย้ำตรงนี้ก็คือว่าในกรณีของแคลเซียมโบรอนกับแคลเซียมเดียว ให้ท่านเข้าใจนะครับว่าถ้าท่านเป็นการบำรุงตามภาวะปกติเราใช้แคลเซียมโบรอนได้ แต่ถ้าในกรณีที่เรามีความตั้งใจและมีเจตนาที่ต้องการที่จะไปหยุดการหลุดร่วงป้องกันผลแตก เราก็ใช้ตัวแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้นสูงอย่างเช่นโมฟรุตโบโนแคลแคล40ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะใส่นิปหรือโบลอนโกเข้าไปอีก100 ซีซีเพื่อให้เป็นตัวแคลเซียมและโบลอน เราใช้ผสมเสร็จเราก็พ่นไปให้หมด ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ใช่ว่าจะผสมกันไม่ได้นะครับ แต่ท่านจะเอา2ตัวมาผสมทิ้งกันไว้ในขวดอันนั้นไม่ได้แน่นอนเพราะเขาเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีแคลเซียมโบรอนท่านก็ใส่แคลเซียมโบรอนเพื่อบำรุงแต่ท่านต้องการหยุดร่วงต้องการป้องกันแตก ในขณะเดียวกันเราต้องการให้มันดีขึ้นมาอีกเราก็ใส่โบรอนเข้าไป อันนี้ก็คือตัวที่จะไปเพิ่มเสริมสารเพื่อป้องกันผลร่วงกับผลแตกที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์นี้ เพราะนั้นในช่วงนี้เรามีเวลาเราก็พ่นไปสัก2ครั้งก็จะช่วยในด้านแก้ปัญหาแต่ต้องไม่ลืมเรื่องน้ำเป็นตัวส่ง การที่เกิดอาการผลแตกในช่วงสงกรานต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือเกิดจากการขาดแคลนน้ำมา เปลือกมีอัตราการขยายตัวน้อยพลังงานที่มีอยู่ไม่เพียงพอคั้นพอเงาะได้รับน้ำจากสงกรานต์คือฟ้าประทานลงมาให้นะครับ ก็เลยเกิดอาการดูดซับขยายของเนื้อเนื้อก็ไปดันเปลือกแตก นี่คือเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ถ้าวันนี้ฝนก็ตกให้แล้วปุ๋ยให้หรือยังปุ๋ยอินทรีย์ให้หรือยังอาหารเสริมราดแล้วหรือยังถ้ายังก็ดำเนินการ แล้วเราก็ไปเพิ่มทางใบที่ผลโดยตรงอีก2ครั้งปัญหาผลแตกก็จะไม่เกิดขึ้น ส่วนท่านที่ต้องการเงาะให้ขนยาวกว่านี้ท่านก็อาจจะใช้ตัวสาหร่ายบวกจิบ จิปก็คือฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปแล้วก็คือตัว T-Boom แต่ถ้าท่านมีปัจจัยทั้งหมดแล้วท่านต้องการที่จะใช้ เราก็เอาจิปนะครับมากวนกับ Super Action แล้วก็เอาไปใส่ในปัจจัย เราก็ใช้100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร ปกติเขาใช้50ไม่ใช่เหรอ ถูกต้องครับแต่ณเวลานี้เนี่ยแม้แต่ทุเรียนเองหรือเงาะเองผมก็ให้ใช้100ทั้งนั้นนะครับแล้วก็เอาไปกวน Super Action แล้วเราก็ไปใส่ในถังกวนให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ใช้ปัจจัยอื่นๆเข้าไป มันก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ไปขยายกระตุ้น เปลือกขนให้มีความยาวขึ้นส่วนความเขียว ความสดใสขึ้นอยู่กับพลังงานน้ำตาลคาร์โบไฮเดรต จะเป็นเทนเนอร์จะเป็นคีโตบีฟีเวกูโค2010ได้ทั้งนั้น อันนี้คือส่วนที่1ส่วนด้านของสังกะสีนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ประโยชน์ของเขามีมากมาย หากใส่ได้ก็อยากจะให้ใส่แต่ถ้าท่านจะประหยัดก็งดเว้นไป อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจละ อย่างสังกะสีของทีมเกษตรนะครับหรือจะเป็นสังกะสีเนเจอร์ไรท์เป็นสังกะสี double chelate กับในเรื่องของกำมะถัน หรือว่าท่านที่ลาดเซอร์คอนเยอะๆก็ไม่น่ามีปัญหาจะขาดแคลน อันนี้ก็คือส่วนของการบำรุงเราก็จะได้ ผลโตขึ้นเปลือกหนาผลไม่แตก แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าท่านเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยเราปูฐานมาตั้งแต่ทางดินแล้วก็มาปิดท้ายทางใบแล้วก็มาฉีดที่ผล นั่นคือระบบ ส่วนที่เราต้องให้ท่านเห็นอีกนิดหนึ่งก็คือว่าท่านลองสังเกตดู สำหรับก่อนที่เราจะพ่นปัจจัยทางใบเนี่ย ใบเขาค่อนข้างจะก้านซีดๆแต่พอหลังจากที่เราให้ปัจจัยบำรุงไปทั้งใบทั้งผลเรียบร้อยแล้วเนี่ยใบเขาก็จะเริ่มสดใสขึ้นแสดงว่านั่นแหละครับ เราอยากให้ท่านเห็นตรงนี้ว่าใบ คือโรงครัวที่สำคัญ เงาะลำไยเนี่ย หลังจากออกดอกแล้วเขาจะไม่สร้างใบแล้วเพราะนั้นต้องรักษาใบให้มีอายุที่ยืนยาวที่สุดการที่จะทำให้ใบอายุยืนยาวก็มีอาหารอย่างเพียงพอแล้วตัวที่จะทำให้ใบมีอายุยืนยาวได้มากกว่าคนอื่นก็คือพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอย่างเช่นอะมิโนแท็กโซมินอนยูแมก อะมินอนนะครับ นั่นก็คือตัวอะมิโนหรือจะเป็นในส่วนของตัว ไซฟามิน BK นั่นก็เป็น amino acid เช่นเดียวกันซึ่งเราก็จะมาเสริมเพื่อให้อายุของใบยาวนานขึ้น จำได้นะครับใบกล้านซีดเหลืองก็คือขาดสารอาหารถ้าเราเติมเข้าไป เราก็จะได้ความสดใสกลับมานั่นเองจากในส่วนของปัญหาผลแตกที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนเมษาเนี่ยมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่ง ก็คือ เรื่องของ อาการที่เป็นใบไหม้หรืออาการขอบใบแห้ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้นำเสนอเรื่องนี้มาให้ท่านได้เป็นสาระความรู้มาแล้วนะครับว่ามันเกิดจากระบบรากเกิดจากกระบวนการที่รากดูดซับน้ำได้ไม่เพียงพอเกิดจากการคายน้ำมากเกินไปทำให้ปากใบเป็นแผลหรือเกิดจากกรณีที่เรามีการใช้ปัจจัยเข้มข้น มากจนกระทั่งทำให้น้ำยาไหล เพราะนั้นไอ้กรณีที่ไหม้ที่ปลายใบเนี่ยแสดงว่าน้ำยาเข้มข้นแต่ถ้าไหม้ที่ขอบใบแสดงว่าระบบราก ไม่สามารถดูดซับน้ำได้ ผลตรงนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ใบนั้นเสื่อมอายุ ก็จะทำให้ใบเนี่ย คุณภาพต่ำลงก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของผลแต่ถ้าเรามีการให้ปัจจัยทางใบและที่ผลเข้าไปด้วยเราจะสังเกตว่าใบเหล่านี้เนี่ยเขาจะสดใสกลับขึ้นมา ถึงแม้ว่าจะมีอาการขอบใบไหม้ก็ตามถึงแม้ว่าจะมีอาการขอบใบไหม้แต่เขาก็ไม่ได้ร่วงหล่นเสียหาย แล้วใบที่ยังเป็นพื้นที่ที่ใบสีเขียวก็จะกลับสดใสเข้ามาแล้วก็ยังคงมีอายุยืนยาวต่อไปจนกระทั่งเราเก็บเกี่ยวได้ เพราะฉะนั้น ผมถึงย้ำว่าคุณภาพถ้ามันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรายังต้องดูแลต่อไปก็ขอให้เพิ่มการใช้ทั้งทางดินและทางใบเข้ามาอยู่เป็นระบบ เราก็สามารถที่จะดำเนินการตรงนี้ได้จนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยว ซึ่งในช่วงของการเก็บเกี่ยวนะครับมันก็จะมีประเด็นอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเกี่ยวข้องกับคุณภาพ ความหมายก็คือว่าถ้าโดยปกติแล้ว ในลักษณะเงาะเนี่ยถ้าเขาเก็บเกี่ยวหรือสุกแก่ในช่วงที่มีสภาวะอากาศแล้งเดือนเมษา คุณภาพของผลก็จะเป็นผลทรงกลมขนาดเล็ก ถ้าเรามีการจัดการที่ไม่ดีพอ แต่ในขณะเดียวกันในมุมกลับนะครับถ้าเราทำเงาะรุ่นหลังเราจะสังเกตว่าเงาะที่สุกแก่โดยธรรมชาติเนี่ยในช่วงของเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยเขาส่วนใหญ่จะ เป็นผลขนาดใหญ่ ประเด็นตรงนี้คืออยากจะให้มาเป็นมุมมองกับพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า ถ้าอย่างกรณีโดยพฤติกรรมพอเราเริ่มเห็นเงาะจะสุกแก่เราก็จะไปหาปัจจัยในการเร่งการสุกแก่เอามาฉีดเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายของเราเรื่องของการเก็บเกี่ยว ประเด็นตรงนี้จึงมีผลต่อคุณภาพเช่นเดียวกัน คือถ้าหากเราเอาปัจจัยไปเร่งในเรื่องของการสุกแก่อย่างเช่นที่มีปุ๋ยโพแทสเซียมสูงๆ พอเราฉีดไปแล้ว เราก็จะเห็นว่าสีนั้นจะเปลี่ยนแปลง รวมถึงบางอย่างเราอาจจะมีสารเร่งสีเข้าไปช่วยมันก็จะทำให้เงาะนั้นยังคงเป็นผลขนาดเล็ก แต่ว่าเราก็จะเก็บเกี่ยวง่าย ซึ่งตรงนี้มีผลแน่นอนกับคุณภาพขนาดน้ำหนักแต่เราก็จะได้ความสะดวกสบาย ถ้าหากว่าเรามามีมุมกลับอีกด้านหนึ่ง คือผมเองมีงานวิจัยด้านนี้อยู่มากพอสมควร เรื่องของการยืดอายุการเก็บเกี่ยวของเงาะ หมายความว่าแทนที่เราจะใช้ปุ๋ยปัจจัยที่เป็นเร่งสุกนั่นก็คือปุ๋ยโพแทสเซียมสูงนะครับมีพวกเซต46มีพวกสาร อะไรต่างๆซึ่งขออนุญาตไม่นำเรียน เราก็จะ ได้การเก็บเกี่ยวเร็วผลก็เป็นขนาดเล็ก แต่หากเราลองเปลี่ยนมุมคิดก็คือให้เขาสุกแก่ตามธรรมชาติ น้ำไม่ต้องถอยปุ๋ยก็ยังคงให้ปัจจัยบำรุงเหมือนเดิม ไม่ได้เป็นเร่ง เราก็จะได้พบว่าอายุของเงาะนั้น เขาจะมีพัฒนาการยาวออกไปอีกเป็น20วัน อันนั้นคือการสุกโดยธรรมชาติ หมายความว่าเราอาจจะต้องเก็บเกี่ยวตามประเด็นของการสุกก็คือเล็ม หรือลอน เราก็จะได้เงาะส่วนตรงนี้ไปแต่ถ้าในกรณีที่เรายังคงต้องการยืดอายุของเงาะเพื่อให้โตต่อไป เราก็จะมีเรื่องของการใช้สูตร เช่นเดียวกันกับกรณีผลขนาดเล็ก นั่นก็คือมียูเรียนะครับมี ดีไนเตรตมีโมฟรุตโมโนแคลหรือแคล40มีพวกอะโทนิกมีพวกน้ำตาลทางด่วนมีพวกสังกะสีอะไรพวกนี้อันนี้คือจะยืดอายุของเงาะออกไปอีกประเด็นของการที่เราจะยืดนั้นก็เพื่อมองในสองมุมต่าง มุมหนึ่งคือเรื่องของขนาดน้ำหนักก็จะได้โตขึ้น มุมที่สองก็ได้ในเรื่องของราคา เพราะฉะนั้นอยู่ที่ความตั้งใจของพี่น้องเกษตรกรว่าในช่วงของการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราสามารถแบ่งเงาะออกได้เป็น3จุดเลยคือเร่งให้สุกเพื่อเก็บเกี่ยวได้อย่างสะดวก2ปล่อยธรรมชาติคือหล่อนหรือเล็มไปเรื่อยๆ แล้วก็3ยืดอายุ ทีนี้ในกรณีของการที่เราจะยืดอายุนั้นเป็นกรณีช่วงสุดท้ายที่รอราคา ส่วนกรณีเร่งสุกปัจจัยมีอะไรบ้างครับก็อย่างเช่นกรณีของปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูง ที่เราใช้กันอยู่และอาจจะมีพวกฟีมิกนั่นคือตัวที่เราใช้กันแล้วก็อาจจะมีตัวอื่นๆอันนี้ก็คือกรณีเร่ง สีให้เข้าแล้วก็เก็บเกี่ยว ส่วนกรณีที่2กรณีของการบำรุงเราก็ยังคงใช้ปุ๋ยที่มีลักษณะตามธรรมชาตินะครับ ก็คืออาจจะเป็น ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ อย่างไบโอเมอร์สูตร15 20ไฮพาวเวอร์สูตร15บามิโกล21หรือเราอาจจะเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ย ไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเค73 34 ที่มีธาตุสังกะสี อันนี้เราก็จะได้สุกแก่ตามคุณภาพ คือเขาเป็นปุ๋ยที่ใช้ในกรณีเร่งการสุกแก่โดยธรรมชาติ หลังจากนั้นเราก็จะมีพวกเซต46 มีของเอราวัณซึ่งเป็นสารตั้งต้นของทริปโตเฟนที่จะมีคุณสมบัติในลักษณะของการเพิ่มคุณภาพ เพราะว่าในนั้นเขามีพลังงานอยู่ แล้วก็มีตัวที่จะให้เขาสุกโดยธรรมชาติ มีพวกอะโทนิก แล้วก็มีปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นเทนเนอร์ อันนี้เราก็จะฉีดบำรุงไปเก็บไปเรื่อยๆ อันนี้คือกรณีที่ 2 ส่วนกรณีที่ 3 เรายังไม่ต้องการเก็บเกี่ยว เรายังไม่ต้องการเก็บเกี่ยว เราต้องการที่จะยืดระยะเวลาออกไปเพื่อได้ขนาดแล้วก็รอราคา ประเด็นตรงนี้ทางดินเราก็ยังคงใส่ปุ๋ยสูตรบำรุงต่อไป ปุ๋ยที่เราใส่ท่านเลือกได้ครับ 13 13 21 ก็ได้ หรือจะเป็น 15 5 20 ก็ได้ 15 9 20 ก็ได้ เสร็จแล้วอาหารเสริมก็จะเป็นยูเรีย TK ซอย 5 เซอร์คอน ส่วนที่ผลเราก็จะมีปุ๋ยยูเรีย ชนิดพ่น ที่อัตราครึ่งกิโลกรัม แล้วก็มีพวกธาตุสังกะสีนะครับ มีสารสกัดสาหร่าย ท่านต้องการเพิ่มขนาดเราก็เพิ่มได้สาหร่ายเซเนกอน สปีดบูม TK บูสเตอร์ มีพวกอะโทนิก แต่ที่ตัวหลักสำคัญมีอยู่ 3 ตัวเท่านั้นที่ท่านจำต้องใช้ คือเป็นความจำเป็นในเชิงบังคับ ก็มียูเรีย มีแคลเซียมเดียว คือโมฟลูโปรโนแคลหรือแคลซีศูนย์แล้วก็มีในส่วนของซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตอันนี้ เราก็จะฉีดไปที่ผลเพื่อที่จะให้เขานั้นได้รับพลังงาน หลายท่านอาจจะถามเอาน้ำตาลใส่ได้ไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับ ขอให้อยู่ที่ท่านต้องการที่จะเพิ่มคุณภาพขนาดไหนอย่างไร เราก็จะได้ยืดอายุออกไป โดยเฉพาะตัวที่จะต้องใช้แล้วมีส่วนสำคัญก็คือตัวที่จะเข้าไปทำหน้าที่ สมัยก่อนเราเคยมีงานศึกษานาโนซิงค์ของ แอปพลายเคมนะครับ ซึ่งหลักในการที่จะไปชะลอหรือยืดระยะเวลาการเก็บเกี่ยว อันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ออกมาอีกในรูปหนึ่ง เป็นซิงค์ที่มีคุณานุพันธ์ขนาดเล็ก เราก็นำมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของระยะนี้เนี่ยเราจึงต้องแบ่งการเก็บเกี่ยว คือการเร่งคุณภาพตามกลไกการตลาดเช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นปัจจัยในลักษณะเป็นการเพิ่มคุณภาพ ปัจจัยเชิงตกแต่ง และก็ต้องการที่จะยืดการเร่งระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว แต่ว่าโดยหลักพื้นฐานสำคัญเราต้องไม่ลืมนะครับว่า พัฒนาการหรือการเจริญเติบโตของพืช เป็นเรื่องที่จะต้องมาจากการที่รากดูดซับสารอาหารหรือธาตุอาหาร ร่วมไปกับน้ำขึ้นไปสู่ใบใบพัฒนาเป็นพลังงานส่งไปที่ผล ดังนั้น หากเราจะพบว่าปัญหาผลแตกปัญหาผลไม่พัฒนาปัญหาในด้านของการขยายตัวของเปลือกของเนื้อไม่สัมพันธ์กัน ก็จะมาจากรากฐานความสำคัญก็คือคุณภาพของดิน ปุ๋ยอินทรีย์ยังมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับในส่วนของเงาะที่เราต้องใส่ ท่านจะเลือกได้ครับขี้ไก่ไข่นกกระทาซึ่งมีปริมาณธาตุอาหารที่สูงกว่า ทำไมเราถึงต้องใช้กลุ่มนี้เพราะว่าระบบรากของเงาะเขาแข็งแรงเป็นระบบรากลึกต้องการปริมาณไนโตรเจนสูง หรือแม้แต่ในเรื่องของสูตรปุ๋ย กรณีของสูตรปุ๋ยนั้นท่านก็ยังสามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับจะเป็นสูตรต่างๆที่เราอาจจะต้องเน้นไปในลักษณะคุณภาพ โดยเฉพาะในระยะการพัฒนาผล คิดอะไรไม่ออกบอกสูตรเสมอครับ จะเป็นคนเขียวสูตร15ยารากสูตร16หรือ สูตรใดก็ตามเป็นสูตรเสมอ และถ้ายังไม่เห็นว่าการพัฒนายังไม่ดีพอท่านยังสามารถที่จะเอาปุ๋ยสูตรเสมอมาเติมไนโตรเจนคือยูเรียเข้าไปอีก อย่างเช่นกรณีสมมติว่าเราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ1กิโลเราก็อาจจะเติมยูเรียไปสัก 2-3 ขีดอย่างเป็นชนิดเม็ดโฟมหว่านคู่กันไปก็ได้ หรือจะเป็นในส่วนของเอาปุ๋ยยูเรีย1กิโลไปร่วมกับในส่วนของอาหารเสริม TK ซอย5และก็เซอร์คอนคือจำเป็นนะครับสำหรับเซอร์คอนเป็นแคลเซียมเป็นสังกะสี แล้วก็ในส่วนของซอย5ก็จะเป็นการบำรุงผล เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องราด โดยการราดนั้นระยะเวลาที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ประมาณ20วันครั้งโดยประมาณครั้งหนึ่งเราก็ใส่ปุ๋ย100กรัมอาหารเสริมอย่างละ100ซีซี แต่ว่าบางท่านอาจจะมีความสะดวกมากกว่านี้คือท่านมีระบบปุ๋ยทางท่อหรือปุ๋ยทางน้ำ ถ้าท่านสามารถที่จะนำมาใช้ได้ยิ่งจะมีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะท่านที่มีปุ๋ยหมักน้ำท่านที่มีอาหารเสริมมียูเรียมีทีเคซอยส่งเข้าไปเป็นประจำ7วัน10วันครั้ง7วัน10วันครั้ง ท่านจะเห็นผลความต่างอย่างชัดเจนปัญหาเงาะผลแตกจะไม่เกิดขึ้นปัญหาเปลือกแข็งแรงการขยายตัวของเนื้อและเปลือกจะพร้อมกัน ไม่ลืมนะครับเรื่องหนึ่งที่อยากจะย้ำก็คือเงาะเป็นพืชที่ต้องการปริมาณไนโตรเจนสูง เคยมีคำถามนะครับว่าเอาแล้วผมใส่18 4 5ได้ไหม ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าระยะของการพัฒนาผลครั้นพอไปถึงช่วงใกล้เก็บเกี่ยว เราอาจจะเปลี่ยนสูตรโดยเฉพาะการเปลี่ยนสูตรเนี่ยมันมีอยู่2สูตรเช่น15 5 20 15 9 20ในช่วงฤดูแล้ง แต่ถ้าเป็นในช่วงฤดูฝน ฝนตกชุกเป็นเงาะรุ่นหลังเงาะรุ่นล่าเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนมาเป็น 13 13 21 เป็นปุ๋ยคลอไรด์ ซึ่งจะเหมาะมากในช่วงของมังคุดในฤดูฝนเงาะในฤดูฝนเพราะว่าเขาจะทำให้เนื้อกรอบแข็ง อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งถ้าหากว่านะครับเป็นการเร่งการสุกแก่ในช่วงสุดท้าย มันก็มีประเด็นหลักๆอยู่แค่เพียงเท่านี้ที่เราต้องทำความเข้าใจว่าทางดินต้องเป็นหลักครับ ส่วนการเสริมตกแต่งเป็นเรื่องของทางใบโดยเฉพาะในช่วงสุดท้ายของการเร่งคุณภาพก็จะเป็นในส่วนของ ตัวปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงอย่างเช่นไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคนูเทคซูเปอร์เคของบริษัทโซตัสหรือจะเป็นในส่วนของ แต่ละบริษัทก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่คือประเด็นในส่วนของสาระสำหรับการเพิ่มคุณภาพของเงาะซึ่งเราก็ยังเชื่อว่าปีนี้ผลผลิตในไม้ผลทุกชนิดค่อนข้างจะน้อยเงาะก็น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ มีราคาที่ดีขึ้น นี่คือสาระสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ